เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เราตั้งใจปลูกผักมาก ๆ ดูแลอย่างดีทุกอย่างเลย แต่สุดท้ายผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในดินกันครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะเปลี่ยนสวนผักธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบสำหรับต้นไม้ของเราครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะใช้เมล็ดพันธุ์ก็ดี รดน้ำก็สม่ำเสมอ แดดก็จัดเต็ม แต่ทำไมทำไมผักของเราถึงยังดูเหี่ยวๆเฉาๆ ไม่โตสักที ปัญหานี้เอาจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การดูแลบนดินเลยค่ะ แต่อยู่ที่สิ่งที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมันซ่อนอยู่ข้างใต้นั่นเอง ใช่เลยครับ ดินที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างบ้านบนพื้นทรายเลย คือมันไม่มีความมั่นคง ไม่ว่าเราจะพยายามตกแต่งดูแลตัวบ้านดีแค่ไหน สุดท้ายมันก็ต้องพังลงมาอยู่ดี ดินนี่แหละครับ คือตัวกำหนดความสำเร็จทั้งหมดเลย งั้นเรามาลองคิดภาพตามกันแบบนี้ดีกว่าครับ ว่าดินก็คือบ้านของพืชผัก ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาสวมบทเป็นสถาปนิกกันเลย มาดูกันว่าการจะสร้างบ้านที่สมบูรณ์แบบสักหลังเนี่ยต้องทำยังไง เพื่อให้ผักของเราได้เติบโตอย่างแข็งแรง มีความสุขในบ้านหลังนี้ครับ เอาละครับ ก่อนจะสร้างบ้านเราก็ต้องมีแบบแปลนที่ดีก่อนใช่ไหมครับ ดินก็เหมือนกันเลย มาดูกันดีกว่าครับว่า คุณสมบัติ สาม ข้อที่จะทำให้ดินกลายเป็นบ้านในฝันของพืชผักเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ บ้านที่ดีต้องมีอากาศถ่ายเทสะดวก หายใจโล่งๆ ดินก็เช่นกันครับ ต้องร่วนซุยโปร่งๆ ไม่ใช่จับกันเป็นก้อนขังปก อันนี้เพื่อให้รากของพืชเนี่ยเขาได้หายใจสะดวก แล้วก็น้ำจะได้ระบายออกไปได้ดี ไม่ขังจนรากเน่า ซึ่งวัสดุที่ช่วยได้ดีมากก็คือพวกแกลบดำหรือกาบมะพร้าวสับนี่แหละครับ มีบ้านโปร่งๆ แล้วจะขาดห้องครัวหรือห้องเสบียงไปได้ยังไงล่ะครับ อินทรีย์วัตถุเนี่ยก็เปรียบเหมือนคลังอาหารชั้นดีของพืชเลย พวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกเก่าๆ นี่แหละครับ คือแหล่งอาหารสำคัญที่จะทำให้ผักของเราโตเอาๆเลย และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือความปลอดภัยครับ บ้านที่สะอาดปลอดภัย ใครๆก็อยากอยู่ใช่ไหมครับ ดินก็เหมือนกัน ต้องสะอาด ปราศจากเชื้อโรคศัตรูพืช หรือเมล็ดวัชพืชแปลกปลอม ไม่อย่างนั้นแทนที่ผักจะได้โตดีๆ อาจจะต้องมาต่อสู้กับเชื้อโรคแทน แล้วจะทำความสะอาดบ้านหรือดินของเรายังไงดี ไม่ยากเลยครับ มี สอง วิธีง่าย ๆ ที่ทำได้เองคือ หนึ่ง. เอาดินไปตากแดดจัดๆเลย สัก สามถึงห้า วัน แดดจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ดีมาก หรือวิธีที่ สอง ก็คือใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ดีๆ อย่างพวก อี เอ็ม ราดลงไปเลยครับ ก็จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้ผักของเราได้แล้ว โอเค ตอนนี้เรามีแบบแปลนบ้านในฝันแล้ว ก็ถึงเวลามาเลือกวัสดุก่อสร้างที่ดีที่สุดกันแล้วครับ มาดูสูตรดินพื้นฐานที่บอกเลยว่าจำง่ายมากๆ และใช้ได้ผลดีกับผักเกือบทุกชนิดเลย หัวใจของสูตรนี้ก็คือ อัตราส่วนที่เรียบง่ายสุดๆ เนี่ยครับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แค่นี้เลยจริง ๆ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละส่วนคืออะไร มาดูกันทีละส่วนนะครับ ส่วนแรก ดินร่วนหนึ่งส่วน อันนี้ก็คือโครงสร้างหลักของบ้านเลย ส่วนที่สองปุ๋ยคอกเก่าหรือปุ๋ยหมักอีกหนึ่งส่วน อันนี้ก็คือห้องเสบียงที่อุดมสมบูรณ์ของเรา และส่วนสุดท้ายแกลบดำอีกหนึ่งส่วน นี่แหละครับคือระบบระบายอากาศชั้นเยี่ยม พอสามอย่างนี้มารวมกันในอัตราส่วนเท่าๆกันนะ โอ้โห กลายเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบสุดๆไปเลย เอาล่ะ พอเราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว ก็เหมือนกับเราสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะให้สมาชิกใหม่อย่างต้นผักของเราย้ายเข้ามาอยู่ เราต้องมีการตรวจบ้าน หรือ final inspection กันก่อน การตรวจสอบดินเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรยุ่งยากเลยครับ ใช้ประสาทสัมผัสของเรานี่แหละ หนึ่ง คือ ลองกำดินในมือ แล้วบีบดูครับ ดินที่ดีเนี่ยมันควรจะจับตัวเป็นก้อนได้ แต่พอเราคลายมือออก มันก็จะร่วนแตกออกจากกันง่ายๆ สอง ลองรดน้ำดูครับ น้ำควรจะซึมลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ขังนองอยู่บนหน้าดิน และ สาม ลองดมดูเลยครับ ดินที่ดีจะมีกลิ่นหอมสดชื่น เหมือนดินหลังฝนตก ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเปรี้ยว หรือกลิ่นแอมโมเนียฉุนๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราลงแรงทำกันมาเนี่ย ก็เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นแหละครับ คือการได้เห็นพืชผักของเราเติบโตอย่างแข็งแรง มีความสุข ซึ่งมันเป็นรางวัลที่คุ้มค่ากับการใส่ใจมากๆเลยนะครับ มันเป็นสมการง่าย ๆ เลยครับ พอเรามีดินที่ดี พืชก็จะแข็งแรง เหมือนคนที่สุขภาพดีมาจากข้างใน พอเขาแข็งแรงภูมิคุ้มกันเขาก็จะดีตามไปด้วยทำให้มีความต้านทานต่อโรคและแมลงต่างๆ ได้เองโดยธรรมชาติ เราก็แทบจะไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงเลย เพราะฉะนั้นอยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้นะครับว่า ก่อนที่เราจะเริ่มหว่านเมล็ดอะไรลงไปก็ตาม อย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คือการสร้างบ้านที่อบอุ่น ปลอดภัย และน่าอยู่ให้กับเขาก่อนเสมอ ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ในฤดูการเพาะปลูกครั้งต่อไปนี้ บ้านของพืชผักในสวนของเราจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าเราสร้างบ้านที่สมบูรณ์แบบให้เขาได้ รับรองเลยครับว่าการทำสวนจะกลายเป็นเรื่องสนุก และไม่ยากอีกต่อไปแน่นอน